ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอกระบะ Isuzu Dmax คันนี้เป็นปี สองพันเจ็ด ครับ เป็น สี่ ประตู เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย เทอร์โบ เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น พร้อมใช้ จัดทรงสวยงาม ภาษีปี หกหก เท่าที่ดูจากรูปหมดไปเมื่อสิงหานะครับ ลองสอบถามเรื่องเล่มดูนะครับ ว่ามีพร้อมเลยหรือเปล่า เพราะดูจากรูปแล้วเนี่ยถ่ายมาจากเอกสารอีกทีหนึ่งนะครับ จากที่ผมเคยบอกไว้ว่าปีนี้จะมีรถโดนยึดมาเยอะมาก หลายแสนคันครับ ช่วงนี้เท่าที่เห็นเนี่ยรถประมูลจะเยอะมากเลยครับ ยังไงก็ลองตรวจสอบเอกสารตรวจสอบรถให้ดีนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว